สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องไปตามตัวเลขแนวทาง เจ๊ดอกไม้นะครับเลขพ่อบอกงวดที่ผ่านมา เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนงวดนี้สิเป็นอย่างไรพี่น้องเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับขณะนี้เจ๊เพิ่นอยู่พร้อมกับทีมงานอีสานใต้ครับ ที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทีมงานอีสานใต้ออนซอนถิ่นอีสานไอ้พองพองนะครับ ที่เอื้อเฟื้อคลิปวิดีโอนี้มาให้ครับ ไปพี่น้อง เข้าไปฟังไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นได้ตัวใดสำหรับงวดนี้ครับ
หนึ่งเนี่ย
อีหยังแล้ว
พอเราอยู่ใส่นี่
ตัวไหนค่ะ
อยู่อุดร
โอ้อยู่อุดร
เอ้าเจ๊ทำไมคนอุดรมาเนี่ย
แน่จะเล่นตัวไหนคนรอ
คนนี่ล่ะอีพอแล้วคนรอเมียสามลูกหา
โอ้
บอกบอ
พอเรามีวันมี
ตัวไหน
ที่พึ่งดีบ่ล่ะเฮ้อ
เดี๋ยวฟังเด้อ ออกตัวใด
เราเราไปอยู่อุดรดิ
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปดออกอีหลีบอ
เก้าเจ็ดแปด
ฮะงวดว่าหันอ่ะ
จ้า
ตัว
ฟังเสียงก่อนนะ
เขาว่าสบาย
ไอ้พอยิ้มเนี่ย ยิ้มเนี่ย
หน้าตาเราก็รอแต่เหรอ
ยิ้มล่อๆแหม่
แล้วคนขาวคนลอยอยู่แต่เราป่วยเดี๋ยวนะ
เออคนขาวเนาะ เราอายุจากปีนะเจ๊ดอกไม้
เจ็ดสิบสองจ้า
เจ็ดสิบสอง
จ้า
งวดว่าหันเราบอกอีหยังก็ให้ให้ฟังไม่จักรอบ
เก้าเจ็ดแปด
เลขเนี่ย
เนี่ยนะ
อืมฟังเสียง
คนกับจิตถึงน้ำไหลเหรอจ้าเพราะว่าทายลงตะตะหมดไปหาเลย
ออกนี่แหละ บอกเลขนี
ไปวัน้ที่ยี่สิบเอ็ด
คนรอ ฮะ
อ่า
บอกนะคนรอหนึ่งไง ออกตัวไหนค่ะ บอกแน่จะเหรียญตัวไหลคนรอน่ะ บอกบอ ตัวไหน
โอ้เก้า
เก้า
โอ้
เจ็ด
เจ็ด
เก้าเจ็ด
แปด
แปด
แปดออก
ทักมาเต็มเลยเหรอเจ้าถึงน้ำ
ไอ้พอยิ้มนะ
อืม
พอหลายบ่
ยิ้มนะ
เก้าเจ็ดแปดเข่าบนเข่าล่าง
เรียนข่าวว่าว่าสบายยังกันเลยไป
งวดงวด
ตอนนี้พยายามแล้วบ่
พยายามเราเราถามเลขแล้วเราบอก
จ้า ไปยามวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาหั่นกลับมาวันที่หนึ่งออกเลยเนาะ
เก้าเจ็ดแปดบัดนี้ได้ไปหาเราอีกบ่นี่
เมารถไปหาเราจะเพียงล่ะ
บ่ได้
ไปหาเราบอก
ไปบ่
เราบอกอีกบ่นี่เนาะ
อีกนะ เราอยู่เราอยู่อำเภอไหน
มันเที่ยวแถวเดียวฉันน่ะ
เราอยู่อำเภอไหน
อยู่หนองวัวซอเลยฝรั่งนั่งเต็มเลย
หนองวัวซอโอ้ย
หนองวัวซออุดร
ในหนองวัวซอเลย
หนองวัวซอ
จ้า
อายุเราเจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสิบสองปีก็เลย
ได้ถามเราอีกบ่งวดนี้ ได้โทรถามเราอีกบ่
คิดได้ก็เลยโทรหาพ่อเมื่อวานเนี่ยจ้ะ
โอ้โทรหาเราแล้ว
โทรแล้ว
เอาสินะ
ก็เลยว่า โอ้ย
โศกโศกเขาโศกโศกโศก
ขอแก้มือเนี่ยพ่อลูกบ่ซื้อน้ำ
อันเด้
แบบถ่ายคลิปถ่ายคลิปเล่นม่วนๆนั่นสินะแต่ว่าคนอื่นก็สิถือด้วยล่ะ
อืม
วันนี้ ก็เลยว่าขอเงินจักยี่สิบบาทเนี่ยในโทรศัพท์น่ะอีพ่อ
อืม
ก็เลยว่าห้ยอยู่ไกลกันจะได้สิได้ให้กันได้บ่ให้บ่บอกดอกเลขอยู่น้ำแม่มึงนั่นล่ะบอกแล้วค่ะนะแล้วเขียวตั้งเศร้าๆเขียวอีแม่ไปซื้อให้
บ่ อืม อืม
เขียวเขียวเลขไปซื้อให้มีสองโต
อืม
เจ้าซื้อ หกศูนย์เก้ากับหกศูนย์หก
หกศูนย์เก้า
กับหกศูนย์หก
กับหกศูนย์หก
แล้วเขียวของกันไปซื้อนี่แหละ
อืม
พอแล้วบ่
แล้วเราบอกเมื่อวานนี่สิ
จ้า แมนฉันโทร
โทรไปเมื่อวาน
อืม
ฉันโทรไปแล้วโทรขึ้นคำแรกแล้วขอเงินยี่สิบบาทไปซื้อเลขนี่แหละ
อืม
กับว่าโอ้อยู่ไกลกันจังได้สิได้ให้
อืม
บ่ให้บ่บอกบ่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 เว้าน้ำดอกวางสิล่ะประมาณนี้ล่ะ
พอแล้ววันน่ะ
แม่นจ้า
อืม
อีแม่ก็เลยเว้าขึ้นมาบอกแม่เขียวแม่คักแล้ว เศร้านี่ หกศูนย์เก้ากับหกศูนย์หกของเราน่ะ
หกศูนย์เก้ากับหกศูนย์หก
ค่ะ
เลขพ่อใหญ่ เลขพ่อเจ๊ดอกไม้
ลบสี่ พ่อเจ๊ดอกไม้ได้บ่
สั้นแล้ว
จ้า
ฮะ
พระบิดา
เออ พระบิดา
พาบิดา
เลขพระบิดาแล้วเราบอกเลขถือคัก
ไม่จะว่าพาบิดา
โอ้
นั้นนะ
ป้าอายุเราเจ็ดสิบสองหนาเราก็สดใสอยู่แท้
แล้วแล้วป่วยข้าสัตว์แล้วคักก็เนี่ยแล้วแล้วรถขาว
บ่
จ้า
เนาะคนขาวเกียรทำไมคนขาวอยู่ อืม อันนี้คือเป็น
โคตรเสียดายเลยล่ะ ถามพอหลินๆแต่แบบถามมันมวน
ออกอีหลี ออกอีหลี
ออกอีหลี ทักบอกน้องกับทักบอก
ทักบอกสุคนน่ะที
จ้า
วันนี้แล้วก็ โทรไปถามเราแล้ว
แม่นจ้า
เราก็บอกแล้ว
หกศูนย์เก้า
ตื่นเช้ามาแล้วเขียวอีแม่เลยแม่ให้ซื้อเลขให้ ฉันเขียวถามเรานี่แล้วบ่บอก
อืม
แล้วบอกว่าอยู่น้ำแม่สูนั่น
เนี่ยวันนี้
แต่เรากับบ่ได้เว้าเป็นแบบนั่นเลยนะเราเว้าเป็น
วันนี้เจ๊ดอกไม้ถามแม่แล้วบอก
ถามแล้วอีแม่
วันนี้แม่เราบอกตัวนี้
อีแม่แล้วบอกตัวนี้
เราพอเราบอกตัวนี้
แม่นจ้า
หกศูนย์เก้ากับหกศูนย์หก
เลขตัวเดียว แค่กลับหัวซื่อ
แค่หัวปิ่น
แล้ว
เออ
แล้วสติบ่ได้หรอเด้ แล้วเป็นสติบ่ได้หรอเด้ คล้ายๆแบบ
ที่จำยังไม่ได้แล้วบ่
เป็นอัลไซเมอร์แล้วนะจ้า
อ๋อที่จำยังไม่ได้แล้ว
เบอร์เบอร์บอกจำบ่ยังไม่ค่อยได้
ลูกเต้าไปแล้วบ่ฮู้จักไปแล้วคนดอก
อ๋อในโทรศัพท์หน้าตาเราก็ไอ้ ใสอยู่แท้
บ่ได้สงสารอยู่ก็เสียใจอยู่เพราะว่า
เราคือสดชื่นอยู่
เออนั่นก็หน้าตาเราก็สดชื่นอยู่
ย้ำพอ ย้ำพอสติดีบ่ได้ไป
นะ
ตัวตะกูแล้วว่าแล้วบอกว่าก็จำอยู่ตัวตะกูแต่ไปแล้วแล้วก็ฮู้ดอกไผเป็นไผ
อ่า
เอา
อืม
เขียนผม
อันนี้ว่าอันนี้ตัดบ่นั่น
บ่
ตัวเดียวเลยกับ
บ่ต้อง
ฮะ
หัวคือ
ตัดดอกไปตัดเอารถนี่ หกศูนย์หก
หกศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์หกสักนั้นก็พอละมั้ง
ศูนย์เก้าศูนย์หก
เอาตัดเดี๋ยวเขียนให้
หกเก้าแล้วก็หกหกจบ
นี่ยังก็ หกศูนย์
ศูนย์หกเนี่ย
ศูนย์หกศูนย์เก้า
เอาหกหกก่อนเลยนะเขียนเร็วๆหกหก
เออหกหก
จ้า
หกหก
เอา
แล้วก็ศูนย์หก
หกหก
อืม อันนี้ก็จะเป็นอัลไซเมอร์กันแล้วนี่ก็ได้
แล้วก็ศูนย์หก
เออ
ติดอีพอทางโทรศัพท์ละ
บ่เทคนิคการตัดมันบ่คือกันก็ตัดหกศูนย์ก่อนก็ได้แล้วก็หกเก้าแล้วก็หกหกก็ได้
เออ อ่าศูนย์หก
อันนี้ก็ศูนย์
ก็เขาก็บอกเพิ่นว่าไปกลับเอาเด้อจ้
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
า
อืม
ทำเสมอ
อืม ศูนย์หก
ศูนย์เก้าแล้วก็
ติดต่อไว้ลงเนี่ย
ศูนย์หก
ศูนย์หก
อืม
หรือหกศูนย์ก็ได้ไปกลับเอา นี่อ่ะ
มา
อืมบาทนี่
ศูนย์เก้าศูนย์หก
มีซ้ำนี่ตัว
หกเก้านั่นดิ
เออหกเก้าตัวนี้
อ๋อ
เออ
บ่คิดเห็นด้วยกัน
หกเก้า
แม่เอาปลาย่างมากินตี
ยายสวัสดีครับ มาลูกมาหาแล้วนี่
อ๋อบาทนี่
แล้วเลี้ยง
มาแล้ว
เอาโสโส
หมาหมาหลาย
แม่หนูกันเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อน
ครับนี
เดี๋ยวสิไปถาม่ ถามแม่หนูกันก่อน
นี่ครับ
เราหาเรามีตัวเด็ด
อันนี้ ของพ่อเจ๊ดอกไม้เพิ่นบอกมานะครับ งวดที่แล้วเพิ่นบอกเก้าเจ็ดแปดก็ออกทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็บอกแล้วเก้าศูนย์หก หกศูนย์หกเป็นเลขเลขตัวเดียวกัน
อืม
นะครับ
ถ้าเอาตัวนี้ไปอุดรเลยเนาะ
ฮะ
ไปเลยแหละนี่
ไปหาเราเลยนี่
ไปเที่ยวอุดร
ไปเที่ยวอุดรนะครับไปหาพ่อเราเลยนี่ครับเราออกงวดนี้
เมืองหนาเที่ยวเลยมีแต่แนวเที่ยวได้อยังไง
เอาพี่น้องนี่เป็นเลขของพ่อเจ๊ดอกไม้นะครับ
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ
พี่น้องเบิ้งโดนแล้วบ่ล่ะเพิ่นเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
ได้ปะ
ยี่สิบนาทีแล้ว
เพิ่นเห็นแล้วบ่
ฮะ
ไหน
เอาไหม
ของเราอีกยี่สิบนาที
เพิ่นเพิ่นบอกว่ามักตัวใดบ่เนี่ยเจ๊ดอกไม้
บ่เน้นอีพ่อบ่เน้นจ้า
บ่เน้นบ่ ฮะ
แล้วก็ย้ำสองตัวเลยแล้วบ่เน้น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมักบ่เอาโซ่ยาบาทนี่นี่ นี่ หกศูนย์เก้า
แล้ว
หกศูนย์หก
แล้วทองแค่นั้นซ้ำนั้นแล้วกับบ่เว้าอีกเลยไหมจ้า
เราท่องแค่นี้
แม่น
หกศูนย์เก้าหกศูนย์หกคำนี้บอกแล้วพ่อ
บอกซ้ำนั้นล่ะรอบเดียว จ้า
หกหกศูนย์เก้า ศูนย์หกหกเก้า เราบ่ได้เน้นตัวใดเนาะ
บ่เน้น
บ่เน้นบ่หยังเลย
แค่ว่าเรารอบเดียวจบเลย แล้วแล้วแล้วเราบ่ค่อยได้ละบ่ค่อยรู้เรื่อง
หก อืมเจ้าหน้าเราก็สดใสได้เห็นในโทรศัพท์เมื่อกี้นี่
จ้า
เอา ถ้าพ่อเราได้เบิ่งคลิปนี้ก็ ให้พ่ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงอยู่น้ำลูกน้ำหลานเป็นด่วนๆเด้อพ่อเด้อ พ่อเราซื้อหยังล่ะ
อีแค่อีทองพ่อหนูกา
พ่อหนูกานะครับเนาะเบิ่งคลิปลูกสาวเจ๊ดอกไม้เรานี่
จ้า
นะครับให้โชคให้มันอีกเด้อ อ่ะขอบคุณเจ๊ดอกไม้มากครับ
จ้า
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
กอดย่างแน่นเลยออกแค่ละ